หรือเปล่าไม่รู้อะ
ใช่ใช่
เอาไปไว้เลยพี่ เรื่องไหนที่ไม่ใช่แป๊ะ
สรุปจะจ่ายไหมครับ
ก็มันไม่มีอะครับจะให้ทำยังไงล่ะ
รถกำลังจะยกขอให้ทุกท่านขึ้นรถด้วยนะคะ
แล้วมันไม่มีคำตอบอื่นนอกจากเขาไม่มีแล้วเหรอครับ
ก็มันไม่มีอะครับลองถามเสียงคนในแก๊งดีเขาก็ไม่มีกันนะครับ
พิมพ์นะ แล้วไม่หาเลยเหรอครับ
ก็มันไม่มีไงครับ จะให้ทำยังไงล่ะ
ทำไมแก๊งอื่นเขามีครับ ทำไมพิชชี่มีครับพิชชี่ขึ้นที่หลังคุณอะ
ก็ผมไม่มีไง
โกหกแล้ว ผมเห็นเขาฟาร์มอยู่
ก็มันไม่มีอะครับจะให้ทำยังไงล่ะ
อยู่กันเป็น10คนไม่มีจริงๆเหรอครับคนละแสนนี่หาไม่ได้เหรอครับ
ก็มันไม่มีไงครับ ก็ลองถามเพื่อนๆได้ครับเขาก็ไม่มีกันหรอก แล้วพวกคุณไม่มีกันเหรอครับ
คุมได้ใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
คุมได้ใช่ไหมครับ คำ
ภูมิใจไหมครับที่มานั่งไถเงินผู้หญิงอะครับ
และคำพูดที่พูดออกมานี่มั่นใจไหมครับว่า อยู่ได้ครับ
ก็มันไม่มีไงครับ
ไม่ไหวก็แค่ก้มอะครับก้มไม่เป็นเหรอ ต้องให้กดเหรอ มั่นใจไหมครับว่าคำพูดที่พูดออกมาเนี่ย ทำให้น้องๆอยู่ได้
ก็แล้วแต่พวกคุณเลยครับ
ถ้าแค่นี้ยังรับไม่ได้อะวันหนึ่งมีคนมาหาเรื่องคุณอะจะไม่อกแตกตายทั้งแก๊งเลยเหรอครับ
ถึงสู้ไม่ได้ก็สู้ครับ
ปอปอ
เอาหน้าน้อง เอาหน้า มันจะใส่ยาวๆอ่ะ
ไอพอดอยู่ปะพอด
ว่า
กูให้มึงตัดสินใจเลยอะแก๊งเนี่ยมึงว่าไงดี
อยู่ สนใจเหรอ ยังไม่จ่ายใช่ไหม
มึงเป็นประธานนี่ใช่ไหม
ใช่
แก๊งนี้ไม่จ่ายอ่ะ มึงว่าควรทำไงดีวะ มึงเป็นประธานจริงปะวะทำไมเขาไม่ให้เกียรติเราเลยวะ มึง support เขาเยอะอยู่นี่ ทำไมแก๊งอื่นที่เราแทบไม่รู้จักทำไมเขาให้เกียรติเราวะ ตัดมาที่แก๊งนี้ดิ เรา support ไปเท่าไหร่อ่ะ ทำไมแข็งกระด้างจังวะ
ก็เดี๋ยวเล่นจนกว่าจะจ่ายกระทืบไปเรื่อย
งั้นเงินที่ support มาเนี่ยขอโอนคืนได้ไหมครับ
ได้ครับได้191ครับ
ได้แล้ว
ขออนุญาตชุบเพื่อนครับ
แล้วให้โอนไปให้มึงทำไม
อันนี้หมอขออนุญาตชุบนะครับ
คุยหักหน้ากันดีเฮ้ย
เต็มปากนะมึงเจอ
กินไข่ดาวสุกอ่ะเพื่อน
ก็ เดี๋ยวเรา เอาเงิน support จากซีคอนคืน แล้วก็เดี๋ยวเราไปเคลียร์กับไฮคิวต่อ ส่วนโนมันนี่คือแก๊งมัน มีกี่คนวะ
โนสลีป
โนสลีปเหรอ โนสลีปใช่ไหม
10เอง10เองครับ
มี10คน
กว่า10นิดๆ10 11 12
แล้วมีใครอีกปะ
12
จากโนสลีป
21
แล้วก็21โอเค
ไอคิว21
อ่อนแอก็อยู่ไปสัตว์ แก๊งผู้หญิงแก๊งอื่นยังไม่เห็นมีปัญหาเลย
ในทวิตลำอยู่ล่ะในทวิต
บอกว่าอยากคุยตรงนั้นมากกว่าวะ หลาดกลางดีกว่าว่า
ครับเลขอะไร
191ครับ
ไอ้เหี้ยทวิตแม่งมันกว่าตรงนี้อีกไอ้สัตว์
เชิญครับซีคอน
ว่าไปกันหลาดกลางดีกว่าเราจะลบละ
ที่เราเรียกมันทีซีเลยก็ได้ให้คิว
ไปหาคิวกัน หลาดกลางหาคิว
ไปคุยใช่ไหม
เดี๋ยวไปเช็คก่อนเกิดอะไรขึ้น
ค่อยออกดีพี่เอ้ย เดี๋ยวคน
นั่นดิ
เล่นล็อกก่อน
รู้ปะวะ
ไม่ล็อก
ไปดิกูไปดิ
มาน้อง
เฮ้ยคันนั้นรถผม
ชนรถให้หน่อยได้ไหม
แต่รถใคร